ครับสวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับอภินันทนาการพิเศษครับ วันนี้รถมาถึงที่รามอินทราแล้วครับ โคมัสุ PC 200 MO ครับซีเรียนสูง 20,000 กว่าครับ 20,000 กว่าครับ 0986474222 ครับคันนี้เลยครับ ใส ๆ เดิม ๆ แท้ ๆ เต็มครับ โซ่หนาแห้งนะครับ 13,000 กว่าชั่วโมงครับตัวนี้ครับ 0986474222 ครับ ดูรถได้ที่รามอินทราครับ ขายด่วนๆครับ เอกสารพร้อมครับ 0986474222 ครับ ดูรถที่รามอินทราครับ ปฏิวัติรามอินทรา 0986474222 ครับ ชัดเจนครับ เรื่องเครื่องจักร เรื่องแมคโคร เรื่อง10ล้อ เรื่อง โทรหาผมได้เลยครับ ภาษีไม่ขาดครับ 0986474222 ครับ ชัดเจนเรื่องเครื่องจักรเรื่องรถครับ ขายไม่แพงครับคันนี้ครับ โทรหาผมได้เลยครับ เน้นโทรครับ 0986474222 ครับ โคมาสุ PC 200 MO ครับ กล้องหลังครับ ชั่วโมง 10,000 กว่าครับ โซ่แท้เดิมแห้งครับ ไม่ต้องล้างครับแบบนี้เลยครับ ท่านที่สนใจดูรถได้ที่รามอินทราโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ